สวัสดีครับพวกผมครูเอกนะครับประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ สวัสดีนะครับวันที่ น่าจะเป็นวันที่ 29 นะวันที่ 29 ซึ่ง คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ครูเอกอัดไว้นะครับอัดไว้ก่อนเพราะว่าวันนี้วันที่ 29 เนี่ยครูเอก นะครับอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะ ครูเอกอยู่ที่จังหวัดพิจิตรมาทำ ภารกิจนะครับของดูทูและดีแท็กนะครับมา เรียกว่า แนะนำนะครับหมายเลขนะครับหมายเลขที่ทาง True และ dtac เนี่ยเขามีไว้ที่ช็อปนะครับที่พิจิตรน่าจะเป็น Happy Plaza นะก็อัดไว้ก่อนเพราะว่าวันนี้ไม่สะดวกนะครับก็ต้องกราบขออภัยทางชั้นเรียนแล้วก็ทาง Channel YouTube ด้วยนะครับที่ไม่สามารถทำให้ดูสดๆได้นะครับอ๋อไม่ใช่ดิ Channel YouTube นี่เจอกัน 7 โมงเช้าทุกวันอยู่แล้วนะครับผมถ้าเป็นทาง Channel YouTube จะเป็นเช้าวันที่ 30 นะครับเช้าวันที่ 30 ก็กำลังเดินทางกลับพอดีนะครับแต่ก็ไม่พลาดนะครับครูเอกก็จะอัดคลิปทิ้งไว้ถ้าเกิดว่าวันไหนไม่สะดวกนะครับก็จะมาทำคลิปให้ทุกท่านชมทุกวันอย่างแน่นอนครับอ่ะวันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มที่ ขอเข้ามาทาง Channel YouTube เป็น อันนี้คนที่ขอเนี่ยเขาขอกันมาเป็นคู่นะ นี่แหละเหตุผลที่ว่าเอ๊ะทำไมเลข4ตัวเนี่ยขออันเดียวแล้วมันไม่ได้ทั้งคู่เพราะว่าความมันต่างกันนะครับมันต่างกัน พอสมควรหน้ากับท้ายอ่ะนะครับถึงแม้บางกลุ่มจะเป็นเลขเดียวกันนะพอสลับตำแหน่งกันวิธีการอ่านของครูก็จะแบบ ก็จะอ่านไม่เหมือนกันแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับมาดู รีวิวของกลุ่มเลขนี้กันครับ1451ครับ1451ตั้งชื่อว่าสื่อสารอย่างชัดเจนสื่อสารชัดเจนอะไรยังไงเดี๋ยวมาชมรีวิวกันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับมาพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่ด้วยกันก็มี1441 4554แล้วก็1551นะครับทั้ง3คู่เนี่ยถือว่าเป็น อยู่ในตลาดเบอร์มงคลที่ ค่อนข้างจะเป็นเลขที่คนชื่นชอบนะเป็นคนเลขที่คนชื่นชอบอยู่พอสมควรแต่ก็ไม่ได้เด่นในเรื่องของ การหารายได้แต่ได้เด่นเรื่องของการทำงานจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวมาชมรีวิวกันนะครับทั้ง3คู่นี้คุยทำไปแล้วนะครับ4 4 1 1 4 4 5 5 4แล้วก็1551นะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะไปดู เลขกลุ่ม3ตัวของเลข4ตัวนี้นะครับก็คุยก็ทำไว้เรียบร้อยก็จะมี145541แล้วก็154451นะครับทำไว้แล้วทั้งคู่นะครับก็เป็นส่วนใหญ่คนชอบเห็นเลขกลุ่มนี้ก็จะนึกว่านี่มันเลขของนักเรียนนี่นะเด่นเรื่องของการเรียนรู้นะครับแต่ว่า แค่ตั้งชื่อคุยก็ตั้งไม่เหมือนแล้วนะครับสื่อสารสื่ออย่างชัดเจนแต่ว่าอยากใช้คำว่าสื่อสารมันยาวไปนะครับสื่ออย่างชัดเจนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาชมรีวิวกันครับ โอเคพูดด้านหลังมาเยอะแล้วเดี๋ยวขอพูดด้านหน้ามั่ง1451นะครับ เป็นคนที่ เลขเนี้ย15เนี่ยหลายคนมองว่านี่มันความหมายภาพรวมจะเป็นแบบดูดีมีคนอุปถัมภ์วางตัวดีนู่นนี่นั่นแต่จริงๆด้านบุคลิกเขาเป็นคนนิ่งๆนะ เป็นคนนิ่ง ก็ถ้าเทียบกับเลขที่มันเป็นพวก ที่เขาว่ายิงอ่ะอย่างเช่น19อะไรพวกนี้อันนี้ก็ไม่ได้ เกินไปเท่าไหร่นะเขาเป็นคนนิ่งแบบเหมือนพวก เหมือนเด็กเนิร์ดน่ะ <coughs> นึกภาพออกไหมเหมือนเด็กเนิร์ดอ่ะแต่เด็กเนิร์ดบางคนก็นิ่งแต่แบบก็ไม่ได้แต่คือก็ไม่ถึงขั้นกับทำหน้าแบบหน้าหมั่นไส้อะไรพวกนี้นะครับแต่นิ่งแบบว่าหน้ามีถ้าเกิดเป็นมองในทางไม่ดีได้ก็คือมันเป็นคนมีเลสไนอ่ะนึกออกไหม หน้าตาดูมีเลสไนท่าทางดูแบบ อมภูมิไว้อะไรเงี้ย <laughs> นึกออกใช่ไหมถ้ามองไม่ดีนะ แต่ว่าถ้ามองดีก็คือเป็นดูเหมือน มีภูมิมีความรู้มีความมั่นใจในตัวเองนะครับแต่โชคดีนะที่มันเป็นหนึ่งสีด้านหน้าเพราะฉะนั้นเป็นคน กล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าเจรจานะครับเป็นคนที่พูดจาอะไรก็มีหลักมีเกณฑ์ เพราะนั้นมันอาจจะดูไม่ได้ดึงดูดในมุมของไอ้พวกแบบ แต่งตัวดีสวยหล่ออะไรพวกนี้ไหมแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความน่าเชื่อถือการเข้าถึงคนกันแบบ พูดจาอะไรมีหลักมีเกณฑ์นะถ้าเป็นแบบสมมุติว่ามีเลขเนี้ยแล้วคุณเป็นพริตตี้อย่างเงี้ยเป็นพริตตี้เป็นเซลล์อย่างเงี้ยนะครับขายสินค้าอย่างเงี้ย สิ่งที่คุณจะได้จากลูกค้าคือเขาจะฟังคุณในมุมของ คุณอธิบายได้ดีอ่ะนะคุณอธิบายได้ดีคุณวางตัวดีท่าทางคำพูดอะไรมันดูแบบเอ้ยดูน่าเชื่อถือมันแบบเอ๊ะหนูพูดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอประมาณเนี้ยมันจะดูแปลกตาไปเลย แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะ <laughs> แต่ถามว่าสวยไหมก็พริตตี้นะคนเราเกิดมาก็มีความสวยเป็นพื้นฐาน แต่ถ้ามีเลขนี้นำมันก็จะหมายถึงว่า เลขนี้แบบเป็นลักษณะของ มันจะดูเหมือน นักเรียน present หน้าชั้นน่ะ นักเรียนที่เก่งๆอ่ะส่วนใหญ่คุณครูก็จะแบบเอาคนนี้มาพูดดีกว่าอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ก็มันก็เลยได้เด่นเรื่องของการทำงานและได้เด่นเรื่องของการแบบนำเสนอต่างๆพวกนี้มีความมั่นใจในตัวเองนะครับอันนี้คือ4ตัวหน้านะครับ4ตัวหน้าอ่ะมาดู4ตัวท้าย สื่ออย่างชัดเจนอย่างไรนะครับลงท้ายเลข1นะครับข้อดีคือเป็นคนมั่นใจในตัวเอง ชัดเจนคิดยังไงทำอย่างนั้น มีความแน่วแน่เด็ดขาดพอสมควรนะครับคนท้ายเลข1แล้วที่ดีกว่านั้นก็คือตำแหน่งต่อมาเป็นเลข5วิธีการคิดแนวคิดต่างๆมีลำดับมีขั้นตอนมีการวางแผนแทบทุกอย่าง เพราะฉะนั้นคนที่ลงท้าย51ถ้าเกิดจะลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วไม่ผิดพลาดจากสิ่งที่เขาจะสื่อ คือไม่ค่อยบิดพลิ้วอะนะครับข้อดีนะข้อดีของ5 1ท้ายนะครับไม่จะเป็น1ท้ายเองก็คือ คุณเชื่อได้เลยว่าคนคนนี้คิดยังไงทำอย่างนั้น ถ้าเป็นแบบพวกกีฬาแบบพวกผู้รักษาประตูเอ้ยแบบผู้รักษาประตูหรือว่านักฟุตบอลอะไรเงี้ยที่จะเตะลูกโทษอะไรเงี้ยชี้เลยจะยิงมุมเนี้ย แล้วยิงจริงๆ คุณรับได้ก็รับแต่ผมจะยิงมุมเนี้ย แสดงว่าเขามั่นใจมากว่าเขาจะทำอย่างนี้เป็นมนุษย์ที่ประมาณว่าเป้าหมายมีไว้พุ่งชน <laughs> คิดยังไงทำอย่างนั้นอันนี้คือข้อเด่น แต่ข้อด้อยคือมันจับทางง่ายครับ มันง่ายอยู่แล้วเขารู้ว่าคนนี้จะทำอะไรมันจับทางง่ายอยู่แล้ว ถ้าคุณอยากจะรับมือคนเลข51ท้ายหรือว่าเลข1ท้ายนะ คุณแบบ ต้องศึกษาเขาเป็นยังไงก่อน แล้วคือหาวิธีการแก้ทางเขาให้ได้ คือเขาติดอะไรนู่นนี่นั่นเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรถ้าคือคุณจับทางเขาได้ปุ๊บ คือเขาจะไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเขาจะทำแบบนั้นตลอด นึกออกใช่ไหมมันก็มีสิทธิ์ที่จะชนะเขาได้อะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือมุมนะ แต่ ถ้าในมุมของตัวเจ้าชะตาเองถ้ามี5 1ท้ายหรือว่า1ท้ายเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะของความมุ่งมั่นความตั้งใจ สิ่งที่คุณเอาชนะคนเลขนี้อย่างแรกคุณต้องมุ่งมั่นกว่าเขา มากกว่าเขา นะครับอันนี้ความมุ่งมั่นเข้ามาเต็ม คือถามว่ามันคล้ายกับเลข3ท้ายไหมก็มีความคล้ายคลึงแต่เลข3นี่คือแบบเขามีแรงฮึดอ่ะมีแรงอะไรแต่ว่าถ้าเป็นเลข1เนี่ยเขาจะมีรู้สึกว่า ต้องทำแบบเนี้ย ถ้าทำแบบนี้ไม่ได้จะไม่ทำ <laughs> นึกออกใช่ไหมถ้าทำแบบเนี้ยถ้าเขาได้ทำเขาจะตั้งใจทำจะทูซียังไงก็ทำให้ได้แต่ถ้า ไม่ได้ถ้าทำไม่ได้ก็จะไม่ทำ นึกออกใช่ไหมคือถ้าทำหมายถึงว่าเขาห้ามทำสิ่งเนี้ยถ้ามีใครห้ามทำสิ่งที่เขาต้องการจะทำเนี่ย เขาก็จะไม่ทำเลย สมมุติว่าคือมันก็กลายเป็นแบบว่าสมมติว่าเจ้านายอยากจะให้คุณทำตามสไตล์ของบริษัทอะไรเงี้ยแต่คุณไม่ทำ <laughs> คุณก็อาจจะต้องไปอยู่บริษัทอื่นอะไรประมาณนี้คือมันมีด้านเด่นด้านด้อยอยู่พอสมควรนะครับแต่ถามว่าความชัดเจนในคนเนี้ยมีสูงแน่นอน นะครับครูเอกเลยบอกว่าอันเนี้ยเป็นคนที่สื่ออย่างชัดเจนมากๆตำแหน่งต่อมาเป็นเลข4ครับ มันก็เป็นการตอกย้ำเข้าไปอีกว่าสิ่งที่เขาคิดที่เขาทำลำดับที่เขามีนะ เขา อยากจะถ่ายทอดยังไง อยากจะถ่ายทอดแบบไหนมันก็คือถ่ายทอดไปอย่างที่มีหลักมีเกณฑ์ที่เป็นของเขาเองว่าจะต้องแบบนี้นะแบบนี้นะแต่เขาถ่ายทอดได้ คือคิดยังไงถ่ายทอดอย่างนั้นคิดยังไงถ่ายทอดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นมันก็บางคนน่ะ ที่บอกว่ามันเป็นเลขของครูบาอาจารย์เป็นเลขของนักเรียนเพราะอะไรเพราะเราสื่อยังไงมาสมมุติเราอ่านหนังสือเล่มนี้หรือว่าเรากำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่และเราจะถ่ายทอดหรือเราจะ ไปบอกคนอื่น 45 นะครับ 45 เนี่ยมันจะถ่ายทอดหรือจะไปบอกคนอื่นนะ คุณจะคือถึงคนที่รับการถ่ายทอดจะไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้กับเราเลย เราก็สามารถถ่ายทอดให้เขาเข้าใจได้ นี่ค่ะคือจุดเด่น เพราะฉะนั้นคนจึงมองว่าโอเคถ้ามันเป็นเรื่องของครูบาอาจารย์ของเรื่องนักเรียนอ่านหนังสือนี่ก็ต้องเอาไปทำข้อสอบได้อะไรอย่างนี้ เนี่ยคือมุมมองนี่คือมุมมองที่อธิบายให้เข้าใจนะครับจะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าถามว่าเป็นอย่างอื่นล่ะไม่ใช่ครูอาจารย์ไม่ใช่นักเรียนเลยได้ไหมก็ลองมองภาพดูว่าสมมุตินะเราต้องการจะเอาสินค้าสักอย่างหนึ่งจากต่างประเทศ แต่วัตถุดิบมันไม่ได้เลย คือหรือว่าค่าขนส่งอะไรมันยาวมันแพงเราก็พยายามจะดัดแปลงสิ่งที่เราไปศึกษามาจากต่างประเทศเอามาใช้ ในสินค้าของเรา คุณจะเป็นคนที่ทำได้ดีมาก คุณจะรู้เพราะคุณรู้คุณภาพของสิ่งที่คุณเห็นมา จะดัดแปลงไงให้มันดูใกล้เคียงหรือให้มันดูบางคนก็แทบจะเป๊ะๆเลยอะไรแทนอะไรโดยที่ไม่ต้องไปซื้อสินค้าหรือว่าไม่ต้องสั่ง แต่คุณไปศึกษามาแล้วไงศึกษาแล้วก็ไปอะไรเชิงลึกมาหมดแล้ว นึกภาพออกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น มันก็ไปสู่ธุรกิจอื่นได้ อาชีพอื่นได้ก็คือคุณเป็นคนที่เรียนรู้ยังไงทำได้อย่างนั้นเรียนรู้ยังไงทำได้อย่างนั้น นึกภาพออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นนะถ้าเราคุยแล้วไม่จำเป็นจะต้องเป็นเลขนักเรียนหรือเลขครูเท่านั้น มันสามารถมองในมุมอื่นได้ในแง่ของการตีความแตกความออกไปนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใครมีเลขนี้อุ้ยนักเรียนแน่นอน ไม่สำหรับครูเอกอาชีพไหนก็ได้แต่ต้องดูว่าบริบทของเรามันเหมาะกับแนวทางของเลขหรือเปล่านะครับตำแหน่งสุดท้ายคือเลขหนึ่ง ยิ่งหนักข้อเข้าไปอีกสื่อสารยังไง คิดยังไงทำอย่างนั้น สื่อสารยังไงได้อย่างนั้น แล้วแถมเป็นการสื่อสารและวิธีการทำที่ ผมมองว่า ถามว่าหนักแน่นไหมก็อาจจะไม่ถึงแบบว่าต้องทำเยอะๆนะแต่ว่าเขาทำอย่างที่เขาคิดอะเป๊ะๆลงมือทำเนี่ยชัดเจนมากผมเก่งด้านเนี้ยผมก็จะทำอันเนี้ยผมเก่งด้านเนี้ยเพราะนั้นมันเป็นเลขที่เหมาะกับคนที่เก่งอะไรทำอย่างนั้น แล้วคุณจะได้ดีมากเพราะคนจะแบบ คือคุณจะเป็น the best อะ กลุ่มเลขแบบนี้นะเขาเรียกว่า the best เกิดมา born to be เพื่ออะไรแล้วคุณก็จะเป็นสิ่งนั้น เนี่ย born to be เลยแสดงว่าเขาเป็นคนที่สื่อสารสิ่งที่ตัวเองเป็นนะได้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นคนที่มีเลขนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่มักจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดหรือสิ่งที่ตัวเองเป็นเสมอ นะครับมักจะได้ทำแล้วก็มุ่งมั่นในสิ่งนั้นไม่ค่อยปรับข้อด้อยนะก็คือไม่ค่อยปรับแนวตัวเองเท่าไหร่ คือเป็นยังไงแล้วเป็นอย่างนั้นแล้วเขาคิดว่ามันดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรก็จะทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆมันก็อาจจะดูซ้ำซากจำเจหน่อยนะครับแต่ว่า ก็ชอบแบบนี้สะดวกแบบนี้ <laughs> สะดวกแบบนี้และอยากทำแบบนี้นะครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่ทำเป็นอย่างยิ่ง แต่ว่าอย่างอื่นนะมันจะทำให้ตัวเองรู้สึกต้องขัดใจเหมือนว่า ต้องขัดความรู้สึกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำนะครับสำหรับคนเลขนี้อ่ะก็ลองเปรียบเทียบจุดเด่นจุดด้อยดูนะครับสำหรับ4ตัวท้ายนะครับอ่ะเรื่องต่อไปเรื่องเสริมนะครับ ขอเป็นเรื่องความรักก่อนนะครับความรัก เขาเป็นคนที่ ตอนเลือกเนี่ยอาจจะช้านะตอนเลือกการมองการอะไรอาจจะช้าอาจจะมองว่า จะต้องดีที่สุดอ่ะ คนนี้ฉันชอบจริงๆถ้าฉันไม่ชอบจริงๆยังก็ ไม่คบดีกว่าไม่เลือกดีกว่าเพราะนั้นถ้าพูดถึงการจีบกันหรือการเปิดเผยตัวตนอะไรเนี่ย ก็คือเปิดได้แต่กว่าจะได้ลงตัวมันอาจจะนานนิดนึงนะครับแต่ถ้าคนกลุ่มนี้นะครับ รักแล้วมีคู่แล้วมีอะไรแล้วนั่นคือเขาเลือกแล้วดีที่สุดแล้ว มีขั้นมีตอนลงล็อกเป๊ะๆนะ ก็ความรักก็ยืดยาวได้นะครับมันอาจจะดูไม่ได้วื้อว้าไม่ได้อะไรแต่เหมือนกับแบบคบกันด้วยความเข้าใจและสิ่งที่ใช่จริงๆประมาณนี้นะครับสำหรับความรักก็ไม่อยากพูดเยอะแต่คือมันก็เป็นเชิงบวกแหละนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้โรแมนติกแค่นั้นเอง <laughs> นะครับอันนี้คือความรักส่วนเรื่องอื่นนะครับเช่น เรื่องของ เรื่องสุดท้ายไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องของการเงิน ก็หาอาจจะไม่เก่ง แต่ถ้าล็อกเป้าเมื่อไหร่รายได้ต้องได้เท่านั้นล็อกเป้าเท่าไหร่รายได้ต้องได้เท่านั้น สมมติแต่ถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนนะหรือคนที่อยู่ในบริษัทนะ เขาได้เงินตามขั้นตลอดแล้วแถมอาจจะมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะว่าอะไรเขาเด่นเรื่องของการทำงาน เพราะนั้นจึงเหมาะที่จะทำธุรกิจที่หนึ่งถ้าไม่ได้คุมเองนะก็ไปเป็นลูกจ้างหรือว่าไปเป็นพนักงานขององค์กรใดองค์กรหนึ่ง ที่มีเงินเดือนเป็นประจำมันเหมาะกับคนที่มีรายได้ประจำ แล้วก็ทำงาน แบบนั้นอะไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น <coughs> มัน ต่อไปครับมันจะเป็นคนที่ ผมมองว่างานยังไงทำอย่างนั้นนะ บริษัทนี้ก็เลยแบบจ้างอยู่ตลอด นึกออกใช่ไหมก็รายได้ก็มาจากการที่ทำงานอย่างจริงจังนั่นเองนะครับวิธีการหาก็เต็ม10ก็ให้สักด้วยความที่มันไม่หลากหลายให้สัก7แล้วกันแต่คือเขาตั้งใจทำงานมากเต็ม10ให้สัก7เรื่องของหาแต่เรื่องการจัดการเนี่ย เขาเก่ง เขารู้ว่าจะใช้อะไรไม่ใช้อะไร อะไรไม่สนใจเขาก็ไม่ซื้อเลยแต่ถ้าอันไหนสนใจหรือว่ามันจำเป็นเขาก็คิดแล้วคิดอีกนะ จะใช้ดีไหมมันต้องดีที่สุดสิอะไรเงี้ย ก็ถ้าเกิดเรื่องของการจัดการในการใช้จ่ายเงินนะเต็ม10ผมให้8ถึง9เลย นะครับภาพรวมผมเลยให้ประมาณ7ถึง8ประมาณนี้นะ บางคนยังงงว่าเอ้ย เลขแบบอะไรนะ6 8เยอะๆคุยก็ให้8เหมือนกันทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าผมมองแล้วคือถ้าเกิดเป็นก้อนเดียวกันผมมองวิธีการจัดการภาพรวมหาเก่ง ผมบอกแล้วว่าเลขหาเก่งอ่ะ มันด้อยเรื่องของการเก็บอยู่แล้วเพราะนั้นมันถ้าเกิดว่ามันเผลอนิดนึงอ่ะ มันก็สมมติคุณหาได้ 3-4 หมื่นเงี้ยต่อเดือน คุณก็ใช้ประมาณ 2-3 หมื่นมันก็เหลือไม่กี่บาทนึกออกใช่ไหม แต่ไอ้โกนกลุ่มเนี้ยสมมุติว่าเขาหาได้ แล้วไม่ต้องถึงหาได้10,000 10,000 ถึง 15,000 อย่างเงี้ย แต่เขาได้แน่ๆนะ เขาก็เลยมีวิธีการใช้จ่ายที่ ค่อนข้างจะชัดเจน เหลือเก็บก็อาจจะพอๆกันนะ นึกภาพออกใช่ไหมครับ ผมเลยให้ประมาณเดียวกัน มันจะเป็นประมาณนี้ในสไตล์การมองเรื่องของการเงินของผมนะเพราะมันต้องมีเลเวล1 ถึง 10แต่สังเกตดูได้ทุกคนที่ขอเลขมาส่วนใหญ่แล้ว ถ้าไม่มีศูนย์หรือไม่มีอะไรที่มันเป็นแบบเลขเบี่ยงเบี่ยงจริงๆอะนะ ผมให้เกิน5เกิน6หมดอะ ส่วนใหญ่นะ ที่ขอเข้ามานะแต่มันก็จะมีเลขที่แบบโอ้โหหายังไงก็ไม่ได้อะไรก็มีอยู่บ้าง นะครับแต่กลุ่มนี้ก็คือยังโชคดีว่าเป็นคนที่เก่งงามก็เลยได้เงินมากับงาน ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของการเงินนะอ่ะโอเคน่าจะครบถ้วนรอบด้านนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มที่เป็นการอัดคลิปไว้นะ วันที่29แล้วก็30นะครับผม ก็ ช่วงนี้ช่วงที่คลิปนี้ออกครูเอกอยู่ที่พิจิตรนะครับทำงานอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าปกติแล้วก็จะกลับมารีวิวตามเวลาในไลฟ์สดในชั้นเรียนเช่นเดิมนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทั้งทางช่อง YouTube ทาง เพจครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านแล้วเจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ